ไปดีเพื่นเนาะนนี้เราก็ได้มีโอกาสออกมาตึกป่าเลยรู้สึกว่าห่างหายไป็นดุเติมเนาะบุกคยมีเวลาได้ออกหมาช่วงนี้อ่ะื้นนี้ก็เป็นมื้อวันจันทร์เนาะที่เ้าเดือนสิบหายก็ได้มีโอกาสออกมาซึ่งหลายคนนี่ออกเสาร์อาทิตย์เนาะให้เขานี่ออกมื้อเข้ากันตอนนี้เขาก็อยู่ที่ไม้ข้องหนองพญ,ญา แถวไฟดแดงเนาะบอลเจ้าขายเบียร์ไม้นี่เลยอวันนี้เรากำจะไปหลายบอลเนาะเดี๋ยวรุ่นน้ำกันวมาที้นี่คนงานหลายบ่ทีมนีน้เก็บบิดน้อยใหญ่ไปหลายบอลเลยนี่มิเตวาเดี๋ยวไปเแกาประกอบน,น้ำกาลงแล้วรอบเจ็ด ใส่สายพี่หนึ่งสายหน้าสาวปอนครับตึกแบบใต้น้เนอาอกัวสามกัมใส่สต็อปเปอร์เบดเบอร์สองโอคันกับรีเบเลียนตัวนี้เบดใหญ่หนึ่ง่ะสิบสาวเป็นคันต่อโคลนนะเจ็ดฟุตต,ตัวนี้นะ ยูน uh, ี่นี่มันมักินแบบตายนำ าจะใช้เป็นนอนอยางสิบัวคือเกา่าเพราะว่าคลิปล่าสุดเฮาม,มันมันตึกผิวน้ำแล้วมันไล่อยู่มันบ่อยากกัดมันเดย๋ยวอยลองใต้น้ำเบิ่งอยู่นี่เนาะได้โตเดียวงั้นก็ได้ไปลุยกันเลยโอ้แน่นเลย อันนี้ก็ใส่เป็นแขนของโกเมซัตเนาะร้อยมิลประมาณนี้เดี๋ยวมันรองกันอยู่แถวปากทอยเลยเฮ้ยหูปาปาปะการังปาน้อยเดี๋ยวเซื่กันเนาะจิกส,สายลงไปเราวาหากระบอกมาตึกเวทตึกดุนกัน ตกการบอลเลาะตามแคมนี่แหละตีไล่สายพร้อม ได้เคืงทางละ,อะมอางหาัตูบนี่หละยังไม่ได้ยักโตมีกัดอยู่หกักโตน้อยครับกัดบบติดน้อยหละ,ะมีผลงานบ่เมือนเบิ่งสูงละ,ะแต่ว่าย,ยังเนาะยังเหลืออีกไม้อื่นอยู่ไปถารุ่นอยู่พุ่นน้ำกันแล้วก็ถ้าเบิ่งอยู่นี่ว่าสิได้ยักตูปอ่ะพักจำไรก่อนเมื่อย Đây cả núi to. Ui, xe khỏe mất. ต้องมีตัวแล้อยู่ราไปตืป่นตัวท แบบนี้แหละนี่แหละนี่เห็นขึ้นอยู่น,นี่มาแล้วมาแล้วโอยโตไปไงมันเด๋ยแต่ขอเก็บไว้ก่อนเพื่อมารวมมันเนาะเนาะกัดจนได้เมื่อกี้นี่เห็นขึ้นจิ๊บขึ้นไล่ปลา,ยปายอยู่หั่นอยู่ไปตามไปต่อไปโอ้โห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 จะได้ อย่าลุดเด้ตัวทำอิซนะอ่ะ,อะมาแล้วเนาะแต้มแรกเนาะกัดนอนอยางแต่น้ำสีบัวอ่ะลุยต่ออุ้ยเดทอนอ่ะทอน,นี่นะนไปพันยีน่ัน Long việc quân ngay nóng ping bunn ừ, nóng ping bunn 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 nóng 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 โบมีทางเข้าเลยคนนี้มีหอยคนคนมา Đi. <laughs> quay lại nhẹ nhẹ nhẹ, húi chưa, ô hô, bảo đã, bảo luôn, say uân lên ha เออไปดีโอ้ตุย,ยหักฮะเฮ้ยนี่แตงูมกันอเอ่อมันมีหน่อมันอะไรอยู่ไหนฮะยังเข้าไปไม่ได้แล้ว <c oughs> <c oughs> หมายเลน ตอนเนี่ยไอ,อยูทีใหม่ที่สองเขาลนะเขตบ้านดงนาโซแถวหลังวัดนะมันปวัดนีตู๊งรองกันนะ เข้าไปทางในมนันนี่ก็เป็นนองเลย อุ้ยสวบเลย น่าจะคนละตัวตัวหนึ่งมันลอยอยู่นี่ตัวหนึ่งมันอยู่ถึงโอ้โหเข่าทั้งข้างอ่ะ,อะแตมแรกของไม้นี่นะ,ะตัวที่สามไปนี่ก่อน น,นี่เขาอยู่ที่เขตบ้านนาเชียวแล้วเนะาะเมื่อกี้นี่กับแวแอีกบอลหนึ่งน้ำเต็มเลยแต่มันตึกบุได้เนาะพักกษตเตเต็มเลยบุมีซองให้ตึกเลยอันนี้กับขี้ขึ้นมาหยับขึ้นมาเนาะอ่าแต่กี้บอลมันนั่นเป็นแหน,นะคลองตัวนี้และเนาะน้ำก็เต็มอ,อ่ะอผลงานเขาอยู่ แถวบ้านคลองหนองพญาเนะก็ได้ไปซองโตแล้วก็ได้ยวนหลังวัดทุงนาโซกตัวหนึ่งแล้วก็บวกัดเลยแล้วก็ย้ายขึ้นมาถึงพี่ไปเดี๋ยวที่ตาเบึงด้วกันอีกจะมีผลงานบาขนาดตอดแรงนี่แดดยังบ่ิงแหงยองเลย โคตรห้อนเลย ร้อยกัดแล้วทุกคนกัดแล้วนี่นี่มาเลยนะตัวน้อยอ่ะน้อยกเก็บ máy lẹt đi Oh, oh. lút đi thêm Xe lạ dạ. Oh, <laughs> Chị bị xảy... Nào

bên tổ nói còn thằng biết ít này con thôi về thì chả nạp tem luôn đó nói nhọ sầm po mưa เห็นนห่ยาหอมกับก่ัวคาเนาะคือมันห้อยเข้าไปไหนเลย <c oughs> <c oughs> หมายแตกเลยพวกเป็ดนี่ บอนนั้นเป็นบอน้ําหลมีโตอย น้อยอืมเดี๋ยวกัดทุกคนโอ้ยอ๋ออ๋ออยู่นดิวไปอยูอ่เหรออืมเรื่องอยู่เนาะบ่นน้ำไหลคิดว่าไปเข้าขง,งาไม้แล้วบางทีนี่ คิดว่าหลุดล่ะโดดหนีไปแล้วสันดกติดเสยโอ้ไปลงไปจี่นี่นำมาอยู่น่าจะคนละโต

ตอนนี้เขาก็อยู่กันที่หมายสุดท้ายเขาแล้วเนาะหมายที่สี่ที่ห้านี่แหละแถวหลังตลาดลาวเนาะตัวนี้จะเป็นอยู่เคสัมเกตไปเดี๋ยวรุ่นน้ำกันเหลือเวลาอีกหน่อยนึงละตอนนี้ก็ห้าโมงแล้วเฮาะเบิร์นชินมีผลงานบอสไม่ได้มาด่่นเลยได้ฝากนี่นะ ดุ้นเติบก่อหูว่าจักหลายบ่นี่สิให้ตึกบ,บ่นิบ่ฮู้ว่าตึกได้บ่จักเขาสิห้ามบน่นอ่ะแล้วจังว่ากัน,น ีอ่ตัวน้อยกัดอยู่ฝั่ง tổ cạp à tổ nha buồn ở ừ, ban hè đây yếu ban hè <laughs>

ห้าโมงห้าโมงครึ่งอฮ้ยแถือว่าได้วเวลากลับแล้วเนาะพอได้งัดอยู่แต่ว่าตัวน้อยหลายเฮ้ยทริปหน้านี่ต้องได้ไปบนไมนกันเนะาะหาตัวนญ่นี่กับบุกปันเด้ หรบอุปกรณ์เขากบโม่นี่ต้องได้ไปเช็คอาการขึ้นแล้วปลาไลว้ดุนได้ก็ได้ใช้งานมีเสียงอะเป็นได้ว่าดีซีแล้วบัน,นีอ่อ่ะเนาะงานนอนอยางเสร็แบบตายน้ำผิวน้ำได้เบิร์อ่ะเดี๋ยวปลาเขานี่กาชีเอา นั่นเนาะเดี๋ยวเบ่งน้ำกันว่าชิได้ยักตัวไปเอาป่าไว้ป่าว่เอาไหมเอ้าเอาเอาไปกับมีคนนด้กินตั้งตึกไว้เหมือนน้องพญายนะ่ะ อืออยู่เฮือนน่ะก็ยังๆอยู่มันจะเข้าหรือว่าหากมังสวยเออละว่าจะขึ้ดิบิดอมปอกหญ้าปอมอตัวน้อยล่ะบ่นับดนี่อยู่แวนันนี่คือสิลายมันนั่น ก็ได้ใสนเี้ยะต่ทำตัวใหญ่ลงคอมันแบบโตห้าพกัตแล้วได้แล้วอ้าไปดิตัวน้อยนี่น้ำตายตัวใหญ่ไา้ไวขนาดหมดหตัวใส่ลายอยู่ทักรุดลายตัวอ อันร uh, er uh, uh, mm! mm. ุ่นนี้เออจะเอาเบิร์นอยู่กระเทิรนเอาไปตัวน้อยเขาคันป้าปิ้งกับผู้เชี่บอันไหนโตอยู่ยองไงต้มมันอันนั้นป้าปิ้งมันจืดมี่มันสวยว่าได้ตายได้ก้อยอยู่หรอพอดีก้อยก้อยคักอยู่ก้อยอ๋อเซี่บก้อยละเก็บเราแล้วขอบใจ